ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมอีกแล้วครับ นายฮ้อยเล่นดินครับ มื้อนี้อยู่ผักบุ้งครับผม มื้อนี้มาเคลียร์นั่นให้เพิ่นเนาะ เอาดิน เก็บดินให้เพิ่น เก็บพื้นที่ให้เพิ่นเนาะ มาทอยไปใส่เพิ่น แต่ก่อนเหมาออกครับ วันนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดนา เปลี่ยนแผนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้อง เบิ่งแมคโคร เปิดซ้ายเปิดขวาอยู่ โอ้ ฮ้อนครับพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนครับ เอา บ่แล่นบ่ บ่แล่นวะ จอดไว้นี่ละ โอ้ย ดินมันเหนียวพี่น้อง ดินมันเหนียว มันอ่อนครับ พุ้นน่ะ จมเครื่องล้อพุ้นน่ะ เหี่ยนไปจังได๋ ขับจังได๋เดี๋ยวนี้ โอ้ เดี๋ยวแมคโครแล้วครับ มาขึ้นพี่น้องมื้อนี้ ก่อนครับ ขุดไปแล้ว ทีแรกว่าเพิ่นมาเฮ็ดสระ เอาไปมา เพิ่นเปลี่ยนแปลงครับ เฮ็ดนาว่าซั่น ได้มาถมคืนให้เพิ่น โอ้ย บ่มีแมคโครมันตายพี่น้อง แมคโครก็ยังว่าเนาะ เอาเดิน ดัน ดัน โอ้ย ดำเลย ดำเลย นี่แหละครับ เฮ็ดซื่อพี่หลายคืนในเพิ่นน่ะ แดดก็ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ ดำก็บ่ลง โอ้ ลงอยู่เว้ย แมคโครก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ได้เปิดปีกไป สบายครับ ก็เป็นแบบขับรถไถเนี่ย สบายปานหมา ฮ้อนครับ แดดฮ้อนครับพี่น้อง อยู่ทางพุ้นฮ้อนบ่เนาะครับผม แดดฮ้อนบ่ อยู่พี้ฮ้อนครับ อยู่ทางอุดร อยู่บ้านผักบุ้งไหม อำเภอผือไหมครับ แดดฮ้อนพี่น้อง ได้ข่าวว่าพายุที่เข้า เข้าแท้บ่เนาะ เอาผมถมนี่แล้วก็สิเอาเข้าในบ้านมันจักสี่ห้ารถก็สิค่ำพอดีละ ดำเลย ดำเลย อย่าเข้าไปใกล้หลาย ดินมันเปียกพี่น้อง เป็นเหนียวๆ ไหม ดินใช่ไหม มันเป็นก้อนไหม เหยียบบัดเหนียว แตกแล้วเหนียวครับดินเนี่ย มีแต่รถเถ้าแก่ถอยครับ รถร่วมจอดครับ นายฮ้อยจอด ถ้าให้เถ้าแก่มันถอย โอ้ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่าง นายฮ้อยก็ได้ หลายอย่างหลายแนว เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปแล้วก็ลืมไป ว่าสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็ได้ ฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ นายฮ้อยเล่นดินครับ ฝากกดติดตามนะ เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ ฮาครับ บ่ได้ซีเรียสครับ เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะ เอากัน นายฮ้อยก็ได้ตกมาอยู่จุดนี้ล่ะ แต่ก่อนก็อยู่ในเมืองหมดแล้วครับ อยู่ในเมืองก็ โอ้ย บ่ปานใดครับ ก็ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็หาหยังเฮ็ดซี่ล่ะครับ ดีกว่าบ่มีงานเฮ็ดครับพี่น้อง ดีกว่าอยู่ซื่อ มันก็พอได้ใช้ได้กินแหละครับ บ่ร่ำบ่รวยดอก แต่ว่าหากมีงานเฮ็ดตลอดครับ เงินบ่ขาดมือดอกครับ อันยามแล่นดิน นายฮ้อยก็เพิ่งมาแล่นปีแรกครับ ปีนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อาชีพนี้ ถือว่าบ่กระทบนะ โควิดก็บ่กระทบครับ ก็ถือว่าปกติอยู่ครับ งานก็หลายครับพี่น้อง เอาบ่ทันครับ เฮ็ดบ่ทัน ไง โอ้ ดำเลย ดำเลย อย่าเข้าไปใกล้หลาย เสียเวลา ของห้องสาวเฮียนครับ ห้องเฮียนกันนั่นนะครับ เอาไว้เข้าซอยครับ มีคันเดียวครับ เอาไว้หากินนำซอกนำซอย อยู่ทีมงานมีคันเดียวนี่แหละ มันน้อยกว่าหมู่ครับ มันสั้น เอาไว้เข้ากินนำซอยเด้อ รถคือรถนายฮ้อยนี่เข้าบ่ได้ครับ บางหม่องอะ บ้านน้อยเพิ่นครับ โอ้ เข้าท่าของเพิ่นอยู่เด้ล่ะครับ โมเดิร์นน้อย โมเดิร์นน้อยครับ เพิ่นก็สิว่าเฮ็ดร้านหมูกระทะใส่พร้อมเลยว่าซั่นนะ โครงการเพิ่นครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดนาครับ คือเก่า เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเพิ่นคือเก่าแหละครับ ครับ เอา มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยครับ แดดฮ้อนพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ สู่คู่สู่คนครับผม ครับ สวัสดีครับ